สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของวัตมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก EP เดียว 2 คู่จาก 2 ลีก ไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับ UC ดับลินกับดร็อกเฮดา และก็อาร์เจนตินาพรีเมียร์ครับ โกดอยครูซกับ เดเฟนซาจัสติเชียนะ หรือว่าสั้นๆว่าเดเฟนซา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป UC ดับลินกับดร็อกเพดา ไอร์แลนด์พรีเมียร์แข่งขันกันตอน 01:45 สนนราคาให้ดร็อกเพดาเป็นต่อที่ลูกควบ UC ดับลินกับดร็อกเพดาครับในตารางลีกมีอยู่ 10 ทีม นี่คือ 2 ทีมโซนท้าย UC ดับลินคือ ทีมบ๊วยของตารางที่มีเพียงแค่ 9 คะแนน 9 คะแนนเท่านั้นยังไม่ถึง 10 เลยอะ ผลงานโดยรวมใน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 แพ้ 4 ในขณะที่บล็อกเฮด้าอยู่อันดับที่ 8 แต่คะแนนต่างกันเยอะครับ เพราะว่ามีอยู่ 25 คะแนน ยังมีโอกาสได้ลุ้นบ้าง ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 อย่างไรก็ตามครับเกมคู่นี้ 2 พูดูแฮนดิแคป 2 ทีมโซนท้าย หมูกัดกัน แต่เป็นหมูบ้านกับหมูป่า เพราะเจ้าทั้ง5รายเลือกเชื่อใจด็อกเฮด้าปรับราคาลดลงหมดเลย ครบถ้วน ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยครบถ้วน ช่องเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นหมดเลยครบถ้วน นะภูมั่นใจอยู่ซีดับลินไม่รอด เกมนี้ จะเป็นด็อกเฮด้าคว้า3แต้มได้ ในราคาลูกควบ เป็นบอลบ้านเป็นต่อในบ้านถือว่าเป็นเลทที่สูงเป็นเลทที่แพงนะ และด็อกเฮด้าผลงานก็ไม่ได้ดีเด่อะไรแต่ เจ้าทั้ง5รายยังคงยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลยทั้ง5ราย ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านบอลรองปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เป็นการยืนยันจากเจ้า ว่าเจ้าคาดการว่าหลังจบเกม ด็อกเฮด้าจะชนะพร้อมกินราคา วางใส่ต่อด็อกเฮด้า เป็นทีเด็ดตัวเน้น10ดาวตัวแรก ของ ทีเด็ดค่ำคืนวันนี้นะเป็นตัว10ดาวนะจากบอลโอเคตัวแรก คู่ที่2ครับใช้ข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปโกโดยครูซกับเดเฟนซ่าจัสติเชีย อาร์เจนนาพรีเมียร์แข่งขันกันตอนตี 5โกดอยครูซเจ้าบ้านต่อที่ปอป่า เกมคู่นี้ถือว่าเป็นเกมกลุ่มหัวตาราง เป็นครึ่งตารางบนที่มีเลขตัวเดียวครับโกดอยครูซเป็นอยู่อันดับที่8ของตาราง นะครับมีอยู่37คะแนน ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ2ในขณะที่เดฟเพนซ่าเจ้าทินเชียนั้นอยู่อันดับที่5นะ มีอยู่40คะแนนนะครับมากกว่าโกดอยครูซอยู่3แต้ม3คะแนน ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ก็จะบอกแหละครับว่าคู่นี้มันแน่นอน ต่างฝ่ายต่างเป็นทีมกลุ่มนำเลขตัวเดียว8กับ5คะแนนต่างกัน3 7กับ40ผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ชนะ3เสมอ2กับชนะ3เสมอ1แพ้1นะราคาต่อมานี่สมเหตุสมผลเลยโกดอยครูซต่อปาปา ในส่วนของเจ้าซองพูโดยแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายเลือกเชื่อใจโกดอยครูซ ปรับราคาลดลงทั้งหมดครับในช่องเจ้าบ้าน เป็นลูกศรสีแดงโดดเด่นชัดเจนนะ ในขณะที่โอกาสเสมอและโอกาสของเดเฟนซ่าจัสตินเชีย คล้ายกันคือเจ้าปรับขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นหลักๆที่เห็นพ้องต้องการโดดเด่นชัดเจนคือช่องเจ้าบ้านชนะ และในตัวแฮนดิแคปปอปาเจ้าก็เลือกเชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่ออีกเช่นเดียวกันเพราะ5ราย ยืนอยู่กับบอลต่อครบถ้วน ช่องบอลรองปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน เพราะนั้น เมื่อมันชี้ชัดอยู่ที่โกดอยครุฑจะชนะได้ในเกมนี้ ก็วางใส่ต่อสิครับรออะไร นะอยู่โกดอยครุฑครับเป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่2จากศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ เพราะนั้นวันนี้2คู่จากบอลโอเคมี EP เดียว นะคู่แรกก็คือ UC ดับเบิลกับด็อกเฮด้าในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ แน่นอนครับเราเลือกที่อยู่ฝั่งบอลต่อร็อกเฮด้าทีมเยือน เป็น10ดาวตัวแรก ส่วนคู่ที่2ครับโกดอยครุฑ กับเดเฟนซ่าจัสตินเชีย นะโกดอยครุฑต่อปอปาครับเราเลือกอยู่กับเจ้าบ้าน นะและนั่นคือทั้งหมดครับขอให้เราโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ